ครับผมช่างหนองกาญจนบุรีวันนี้เดี๋ยวเราจะมาย้ายแอร์ที่หน้าตลาดหนองปัญญา ไปติดตั้งที่เขาคันหอก เดี๋ยวเราเข้าไปดูแอร์ เบื้องต้นเราก็ได้ทำการตรวจเช็คเหมือนเดิม ดูอุณหภูมิ หน้าคอยเย็น ส่วนด้านคอยร้อน แอร์ตัวนี้จะเดินข้อไก่หน่อย คอมเพรสเซอร์น่าจะอยู่ด้านหลังบ้าน น้ำยาจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยนิดๆ แอร์ตัวนี้ค่อนข้างจะมีฝุ่นและสกปรกเยอะ ถ้าทุกอย่างตอนนี้มันปกติเราก็ทำการรื้อได้เลยครับ ก็เหมือนเดิม เวลาที่เราถอดท่อแอร์เราควรหาจุดอุด ก็เพื่อไม่ให้เศษฝุ่นหรือเศษอะไรเข้าไปในท่อ เราก็จะมาอุดรูกัน สามรูกันเลยทีเดียว เราก็ทำการ อุดรูให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งหมดสามรู เราก็ได้ถอดแอร์และอุปกรณ์มาไปที่เรียบร้อยแล้วลูกค้าบอก ล้างให้หน่อย เดี๋ยวเรามาล้างแล้วไปติดตั้งกัน เราก็ได้ทำการรื้อทุกชิ้นส่วนออกมาดู ก็จะประมาณนี้ นี่คือสิ่งสกปรกที่มันถูกซ่อนอยู่ภายใน เดี๋ยวเรามาล้างกันครับ เราได้เสนอลูกค้าให้ถอดล้างทุกชิ้นส่วน ลูกค้าก็สนอง เราก็จัดให้เลย วันนี้เหมือนได้แอร์ใหม่ เดี๋ยวเราไปประกอบครับ เราก็ประกอบเสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวไปที่หน้างานใหม่กัน อืม เราก็มาถึงหน้างานที่เขาคันหอก เราก็จะมาดูจุดที่เราติดตั้งแอร์กัน ส่วนด้านคอยล์ร้อนคอมเพรสเซอร์เราจะยึดติดกับผนังด้านนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ติดตั้งคอยล์เย็นด้านในห้องกัน ส่วนทางด้านคอยล์เย็น เราจะติดกำแพงด้านนี้ แล้วเราก็เอาแผ่นเรียบมาบังรูพัดลมดูดอากาศช่องเก่าให้เรียบร้อยก่อนที่จะติดคอยล์เย็น เดี๋ยวไปติดตั้งกันครับ ในกรณีที่ท่อน้ำยาคอยล์เย็น เจาะออกมาเจอคอยล์ร้อนเลย ผมแนะนำให้ม้วนท่อเก็บเอาไว้ โรงงานเขากำหนดมา สี่ เมตร จะมีผลเกี่ยวกับเรื่องประกันของแอร์ พอเราติดตั้งเสร็จงานก็จะออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูคอยล์ร้อนกัน ส่วนคอยล์ร้อนก็จะแขวนประมาณนี้ น้ำหยดแล้ว ก็เช่นเคย เราก็จะประกันงานติดตั้งให้ลูกค้าไปอีก ห้า ปี ส่วนตัวนี้ประกันศูนย์ยังเหลืออีก สอง ปี เราก็จะดูแลให้ลูกค้าทั้งค่าแรงทั้งค่าอะไหล่ฟรี สอง ปี ขอบคุณครับ